สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้ส่งงานกับ Nissan Teana นะครับสวัสดีครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับทำ projector มานานแล้วนะครับ แสงไม่สว่างนะครับ เนื่องจากว่าการเสื่อมสภาพของตัว projector ที่เคยทำมานะครับ อันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ BI-VOX 3.1 นะครับ พร้อมวงแหวน BM Style นะครับ ยกไฟสูงหน่อยครับ projector ของเรานะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ติดของเก่ามาก็มีที่ลูกแก้วไฟสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงนอกตัวรถนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แสงเข้มๆนะครับ cut off คมๆนะครับ ยกไฟสูงนะครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ